สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับปะปาอีจะมาพูดถึงระดับความสุกของเนื้อสเต็กนะครับ โดยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า steak doneness นะครับเมื่อเวลาที่เราไปทานสเต็กนะครับตามร้านอาหาร พนักงานนะครับจะถามเราว่าเราชอบทานสเต็กแบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับปะปาอีทก็จะมีระดับความสุกของสเต็ก 6 แบบนะครับ มาอธิบายให้กับทุกคนได้รับฟังกัน จะมีรายละเอียดอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับระดับความสุกนะครับของสเต็กแบบแรกนะครับ จะเรียกว่า Blue rare Blue rare นะครับ ระดับความสุกของสเต็กแบบ Blue rare นะครับ ถือว่าเป็นแบบที่ดิบมากที่สุดนะครับ ลักษณะสเต็กแบบนี้นะครับ เนื้อนะครับจะเป็นสีน้ำตาลแค่ผิวด้านนอกนิดเดียวนะครับ ส่วนด้านในนะครับยังเป็นสีแดงสดนะครับ เหมือนกับเนื้อดิบๆอยู่เลยนะครับ เป็นสเต็กที่ผ่านความร้อนแค่ผิวด้านนอกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดูจากภาพนะครับจะเห็นว่าเป็นเนื้อแดงๆอยู่เลยนะครับ แบบต่อมานะครับสเต็กแบบ rare นะครับ rare นะครับ เนื้อสเต็กแบบนี้นะครับ ด้านนอกนะครับจะสุกพอประมาณนะครับ ส่วนด้านในนะครับประมาณ 75% นะครับ เนื้อยังเป็นเนื้อแดงอมชมพูอยู่นะครับ สเต็กแบบ rare นี้นะครับ จะออกคาวนิดๆนะครับ แล้วก็เนื้อยังมีความเหนียวอยู่นะครับ ต่อมาสเต็กแบบ medium rare medium rare นะครับ เนื้อแบบนี้นะครับจะเป็นแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ เนื้อแดงนะครับข้างในประมาณ 50% นะครับ เนื้อสเต็กแบบ medium rare นะครับจะเป็นเนื้อที่นุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากที่สุดนะครับ คนส่วนใหญ่จะนิยมสั่งแบบ medium rare มาทานกันนะครับ ดูจากภาพนะครับน่าทานมากนะครับ ต่อมานะครับระดับความสุกแบบ medium นะครับ medium เนื้อนะครับจะมีความสุกมากขึ้นนิดนึงนะครับ เนื้อด้านในนะครับมีสีแดงอยู่ประมาณ 25% นะครับ เนื้อแบบนี้ก็ยังมีความฉ่ำอยู่นะครับ แต่ว่าด้านนอกจะเริ่มมีความเหนียวมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับสเต็กระดับ medium well นะครับ medium well นะครับ เนื้อแบบนี้นะครับด้านนอกนะครับจะสุกทั่วแล้วนะครับ ด้านในยังมีสีชมพูอยู่เล็กน้อยนะครับ เนื้อจะมีความแข็งมากขึ้นนะครับ ไม่ค่อยฉ่ำเท่ากับแบบแรกๆนะครับ ต่อมานะครับสเต็กแบบ well done นะครับ well done สเต็กแบบนี้นะครับเนื้อจะสุกทุกส่วนแบบ 100% เลยนะครับ ไม่มีส่วนที่เป็นสีชมพูให้เห็นแล้วนะครับ เนื้อจะไม่ค่อยมีความฉ่ำนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งกระด้างนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อแบบสุกๆนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับระดับความสุกของเนื้อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับปะป๊าอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ